เออ ฝุ่นตลบอบอวนเลย ดู เออ เออ เอาตดออกลูกขี้ออก
ยิงพรวด
เร็ว เออ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับพบกับเราในช่องพลายทองคำ หลังจากที่เราพาน้องดาวเรืองไปอยู่ป่านะครับผมได้ประมาณ ถึงชั่วโมงไหมหน่อย ประมาณนั้นนะครับผม
ประมาณค่ะ เพราะว่า
ตอนนี้
ฟ้าร้องลงมาแล้วค่ะ ฟ้าร้อง
ฟ้าครึมครำครึมครำฝนจะตกเดี๋ยวเราไปเอาน้องเข้าบ้านแล้วก็เอาพี่ทองเข้าบ้านด้วยนะครับผม ไปดูว่าการอยู่ในป่าของดาวเรืองเป็นอย่างไรบ้างครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ อาการจะดีขึ้นบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับผม หลังจากไปอยู่ป่า รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าอยู่นะครับแต่ยังไม่เห็นถ่ายเลยนะครับผมหรือยังแอบถ่ายแล้วก็ไม่รู้เรายังไม่ได้ไปดู เมื่อกี้ก็ไปหาอะไรนะเฮียหน่อย เปลือก
ต้นมะเกลือค่ะ ต้นมะเกลือ
เปลือกมะเกลือ
ไปเห็นต้นมาแล้วค่ะ
มะเกลือนะครับมาให้ มาให้แต่มาก็ไม่กินเหมือนเดิมครับทำยังไงทีนี้
ไปถากเอาเปลือกมันเนาะ
ไปทากเอาเปลือกมันมาเดี๋ยวเอาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูนะครับ พอมา หลอกให้อ้าปากยัดเข้าไปยังคายออกมา <laughs> โอ้ ตายตายตายเดี๋ยวได้กินยาคุณหมอไปแล้วก็ผมว่าก็น่าจะดี ขึ้นนะครับผม โอ้ยมองนี่คือลืมทางออกไว้หน่อยอ๋อถือก่อน
ทำงานไม่เรียบร้อย เพราะว่าทางนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามา ก็เลยลุกไปหน่อย
แต่ก่อนพี่ทองจะเดินทางนี้ประจำนะครับ ถิ่นแถวนี้แต่ก่อนเป็นของพี่ทองยึดครองหมด
ทำไม
ต้นไม้จะมีอยู่ตรงนี้ตรงนั้น
พี่ทองทำจัดการให้ลงหมด
หลัง หลังจากหลังๆช้างเชือกอื่นมาอยู่เอาลงหมดเลยพี่ทองไม่เคยเอาต้นไม้ลง
นู่นนะคะนู่น นู่น
เป็นยังไงเป็นช้างแดงแล้ว
แอบมองอยู่นู่นค่ะ
ไป
ว่าเราจะมารับใคร
เดี๋ยวเราเรืองเข้าก่อนเดี๋ยวเราตามด้วยพี่ทองครับ เราเรืองเป็นช้างแดงไปแล้วดามานี่มา
ทุกวันเป็นช้างดำใช่ไหม วันนี้มาอยู่ป่าวันเดียวนะคะ ตัวแดง
มามามา
จะเป็นช้างเผือกอยู่แล้ววันนี้ ดูค่ะดู ไปเข้าบ้านลูก
เหยียบโซ่ไหม
ออกมาอยู่ป่าได้ไม่ถึงชั่วโมง
เอาเอา
เดี๋ยววันหลังค่อยเอามาผูกใหม่
เดี๋ยวลูก เหยียบโซ่ไว้ให้หน่อย
เพราะว่าให้ได้น้องได้เดิน ออกกำลังกายมั่งนะคะ ว่าเราว่าเราจะพาเดินเอาออกมาผูกไว้ให้เดินเล่นก็ จะเดินอีกไหม
คุณไม่ได้ไว้น้อย
ไม่เดินหรอกเนาะ เพราะว่าน้องได้เดินออกกำลังกายแล้วนะคะ อู้อู้
อู้
อู้
ออกได้น้อย
มุนจังได้เนียนแต่เอาเวลาเราจะเอาเข้าบ้านแล้วถูอีกแล้วค่ะถูอีกแล้ว ยื้อ ถูระเบิงค่ะเบิงเบิงจะน้อยคนสิลมหัวสัก
ปิดไว้ก่อนดีหน่อยบอกกระป๋อมเอามาให้หน่อย
เออเออ แล้วเราจะเอาเข้าบ้านแล้วดูค่ะดู ดู เอ้ย ฝุ่นตลบอบอวนเลย ดู เออ เออ เอาตดออกลูกขี้ออก
ยิงพรวด
เร็ว เออ อุ้ย ทำอะไรอย่างนั้น
สงสัยยังไม่ปวดก็เลยยังไม่ออก
เพราะว่าไม่ได้กินอาหารหลายวันแล้วเด้เนาะ
กินอาหารน้อยหลายวันแล้วก็เลยเป็นอย่างนี้ครับดาวถอยถอยถอย โอ้ย เอา
เดี๋ยวจะไปถูใส่พ่ออีกแล้วเดี๋ยวจะไปถูใส่พ่ออีกแล้ว
แน่แน่ เย้
เอาอีกแล้วค่ะดู
เย้
ดู ดู ดูขี้ดินเต็มพ่อเลย
อืม
<laughs> ดาวยังไม่อยากเข้าบ้าน
ผมมันจะตกก่อนเห็นไหมฟ้าร้อง
บอกว่าดาวยังอยู่ในป่าเลยกำลังเดินสนุก กำลังได้เดินออกกำลังกายหน่อยก็เข้าบ้านอีกแล้ว ปลาป้าเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
พอพอพอ พอ เดี๋ยววันหลังค่อยมาถูใหม่ วันนี้ฝนมันจะตกแล้วไม่ใช่อะไรหรอก
ไปเร็วเหลือพี่ทองอีกเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ทัน
พอแล้วเฮ้ย
อ่ะดูไปแล้วค่ะไปแล้ว
มามา
เข้าบ้านแล้วตอนนี้ไม่ขึ้นทีนะกระจูงเอา
มามามา
บอกว่าดูดูยังยังอยากไปหาพี่ทองค่ะอยากไปหาพี่ทองหรือว่าอันนี้อาหลงค่ะอาหลง
มา ต้องปล่อยหรอก อาหลวง
อาหลงค่ะอาหลง
มา
ม้วนมือใส่อาหลงแล้ว บอกว่าหลงจะเดิน ผ่านหน้าบ่อยนัก
มา
มาละมา เข้าบ้านเดี๋ยววันหลังค่อยเอามาถูต้นไม้ใหม่ วันนี้ฝนฟ้า ไม่เอื้ออำนวย เข้าบ้านไปก่อน
มาเดินเร็วเดินเร็ว เดี๋ยวเอาพี่ทองอีก
เดี๋ยวไปเอาพี่ทองอีกเดี๋ยวจะไม่ทันฝนนะคะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่าไม่รู้แต่มีแต่เสียงฟ้าร้องคึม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 อยู่ ด
มาเร็วมา
มาเร็วๆลูก เดินเร็วๆได้เดินแค่นี้ก็มีแรงแล้ว ได้เดินออกกำลังกาย เหมือนพี่ทองเดินเข้าเดินออกทุกวัน อันนี้ไม่ค่อยได้เดิน นานๆจะได้เดินทีหนึ่ง เดี๋ยวเอาดาวเรือง
มามาอย่าเพิ่งกินหลายกิน
เข้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เป็นของ ไปเอาพี่ทองเข้าบ้านนะคะทีนี้ อ่ะ นี่น้องเข้ามาถึงบ้านแล้วค่ะ
เอา เอา
น้องดาวถึงบ้านแล้วทีนี้เราก็จะไปเอาพี่ทองเข้าบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้เราไปเอาพี่ทองแล้วนะคะ ได้อะไรไปฝากพี่ทอง
เดี๋ยวยา
ในยาหนึ่งมัด
แค่นี้พอ
โอ้ อุตส่าห์ชะเง้อชะงอ
เดี๋ยวไป
รอดูตั้งรอบสองรอบแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ก็เอาไม้มาให้กินแล้ว
เอาไม้อยู่เอาน้องดาวเรืองเข้าป่า
ก็นั่นแหละ
ก็เอบมอง
ตอนนั้นแหละแบก
ตอนมาเอาก็เอบมอง
แอบเอาไม้มาให้กินแล้ว
ว่าจะได้มีอะไรมาฝากไหม
จะมีอะไรอีก เดี๋ยวเราไปกินในบ้านครับ
ทองสวัสดีครับก่อนลูก เหนือ วันนี้
โอ้ที่ พี่ทองก็ไม่กินเพราะคือหรอกไม้นี่ใหญ่หน่อยเอ๊ะปอกเปลือกทิ้งเต็มอยู่
โอ้ยพี่ทองก็ไม่ชอบต้นอยู่นี้อยู่แล้ว
ทำไมไม่กินพี่ทอง
ไหนวันนี้อาการเป็นยังไง
พี่ทอง
ฮะ วันนี้อาการปกตินะคะวันนี้
อะไรปกติ
ไม่มีอะไรไหลค่ะ
เฮ็ด
ไม่มีน้ำมันซึม แต่ไม่รู้จะ เป็นยังไง อาการจะปกติ ตลอดไปหรือเปล่า ขอให้หายตลอดไปนะทอง ไม่ต้องมีก๊อกสองก๊อกสามนะลูก จะเข้าพรรษาแล้ว
วันนี้เรา เอาเข้าบ้านเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าฝนจะตกแล้วฟ้าร้อง
ฟ้าร้องฟ้าร้องค่ะฟ้าร้อง
ต้องเอาเข้าบ้านก่อน อีกอย่างก็ได้เวลาไปส่งกระปอมเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะทำอะไรดี ปวดสมองแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ
ไม่ใช่เอายามาส่งอีกแล้วบ่หนู
โอ้
<laughs>
ย่าส่งดีเหลือเกินขอบคุณพ่อพ่อแม่เอฟ
นู่น
ซี
จริงๆเห็นน้องอ้นขี่รถมาเมื่อกี้
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับผมที่สั่งย่าให้พี่ทองและน้องดาวเรืองนะครับผม
อู้ยามัดหนึ่งถ้าให้นิดเดียวก็ ค่อยๆกิน
ฉลาดมันเหมือนกัน
ถ้าให้เยอะ ก็รีบกินเยอะ
กับพี่ทองเราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่กังวลเท่าไหร่นะครับอาการตกมันหรืออย่างอื่น แต่ตอนนี้กังวลกับดาวเรืองมากกว่า
เพราะยังไงพี่ธงก็กินได้ตลอดเวลาใช่ไหม
เพราะว่าพี่ทองเขาชินกับพื้นที่สถานที่อากาศอะไรหมดแล้ว
ก็ปรับ
แต่น้องดาวเรืองที่ยังไม่ชินนะครับ
เพราะว่าน้องดาวเรืองกำลังปรับตัวเข้ากับพื้นที่นะคะ
อ้าว สาถอดเกือบไปแล้วบริคีสร้างโอ้ยเฮ้ย
เอาละ คือปะขี้ค่ะสัน อุตส่าห์ถอดเกือบอย่างดี ดู ดาวเรืองนี่อยากจะไปหาแต่พี่ธง
ดาวเรืองทำแล้วโอ้นั่นดาวเรืองขี้แล้วยายหน่อย
ไหน
โอ้ยยายหน่อยไม่รู้เรื่องหรอกป้า
อ่า เดี๋ยวดูค่ะดูดูดู
ดาวเรืองออกแล้วครับ
นี่ค่ะอืออกแล้วนะคะนี่
โล่งใจแล้วโล่งใจแล้ว
มีแต่ดินเหมือนเดิมค่ะ
ฮะ
มีแต่ดินค่ะ
โอ้
จะหายหรือเปล่ามีแต่ดินทรายนะคะมีแต่ดินทราย โอ้ ไปแอบขโมยกินดินตอนไหน จกกินได้จกกินดีนะคะ อ่าพี่ทองก็ถึงบ้าน เรียบร้อยเดี๋ยวจะให้ ประพจน์ไปถ่ายน้องให้ดูดีๆนะคะ เพราะว่าน้องไม่ค่อยได้กินก็อึได้เท่านี้แต่เยอะกว่าทุกวันอยู่
นี่นะ
อืมเพราะว่าทุกวันมันสองก้อนใช่ไหม อันนี้ได้เยอะอยู่นะคะแต่มีแต่ดินทรายค่ะ มีแต่ดินล้วนๆเดี๋ยวจะพาไปดู น้องได้ไปถูต้นไม้ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยว
จะ
จะเอาไปถูอีก
ออกมากออกน้อยไม่ว่าขอให้ออกครับ เราจะได้โล่งใจ โอ้แสดงว่ายาออกฤทธิ์แล้ว
ดู ไม่มีแต่แมงวันเต็มด้วย
โอ้ยังมีดิน
ดูนะคะมีแต่ดินเต็มเลยเนี่ย
ทรายเต็มเลยครับ
มีแต่ดินทรายค่ะนี่นี่นี่ดูก้อนนี้นะคะเนี่ย ดูแมลงวันเต็มเลยอืม
เอาคาดมาปอม
เพราะว่าทุกวันแค่สองก้อนเองใช่ไหม
ก็ถือว่าอาการก็ ไม่อืดไม่ไรแล้วถ้าถ่ายออกได้นี่ถือว่าโล่งใจเลยนะครับโล่งใจได้นะครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอายาให้กินอีกเรื่อยๆ
อย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าอุ่นใจหน่อยครับ
ก็เพราะว่าน้องไม่ได้กินอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้แหละมาเยี่ยวเป็นสีนั้นด้วยบ่
โอ้ย
เอาขี้ต้มบ่
เจ้าอย่าละเหอะอะไรหน่อย
เอาดูถ้าตัวเองละเหอะแล้วไม่ว่า เอา พอแล้วปิดช่องหน่อยกระป๋อม
เราก็ดีใจแล้วที่ดาวเรืองเยี่ยวออกได้แล้วนะครับผม
เอาคลิปวิดีโอนี้ก็ เราก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้พ่อแม่ทีได้ชมเรื่อยๆนะครับผม
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกริ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีจ้า
รักทองคำน้อยๆกับน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ